สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I Like Cat ครับ เรามาอยู่กันกับ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ กับ Abyss One รอบนี้นะ อ่ะ เราลงไปลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใกล้จะจบแล้วสำหรับ Abyss One ใครที่ตามมาถึงคลิปตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูนะครับ รอบสุด รอบใกล้สุดท้ายนะ <laughs> รอบนี้เราจะกลับมาที่ เอ่อ ถ้ำนะครับ ที่ เอ่อ รอบแรกๆเราได้สู้ ไม่ได้สู้สิ เราเก็บ เอ่อ ไข่มุกเนาะ แล้วก็หลบเจ้าอิมจมูกแดงนะครับ แต่ณตอนนี้ตรงนี้จะกลายเป็นเขตทดลองไปแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราวิ่งเข้ามาในเขตทดลองนะครับ จะมีคิเมล่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอิมจมูกแดงโดนลูกแก้วพลังกดอยู่นะ นอนหมอบอยู่นะครับ ตรงเนี้ยเวลาเล่นนะเพื่อนๆ ตอนแรกผมก็งง ผมทำไม่ค่อยเป็น เสร็จแล้วในไลฟ์นะครับ ก็มีเพื่อนๆชาวแชทช่วยกันนะว่าช่วยกันตอบนะครับ ช่วยกันบอกว่าต้องเล่นยังไงนะ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเราเปิดวิธีการทำงานจากคิเมล่าตรงนี้ ถ้าข้อความมันขึ้นว่าสามารถเติมพลังงานนะครับ เติมให้เรา ใช้สีฟ้า ถ้าลดมันเขียนว่าพลังงานจะลดลง อ่า ให้ตีเสาแดง เวลาใช้พลังอะครับ ให้ดูลูกบอลนะ ให้ดูลูกบอลว่ามันเล็กพอประมาณในตอนแรกหรือเปล่า ถ้ามันเล็กเกินไปนี่เขาบอกจะล้มเหลวหากผนึกเล็กลงหรือใหญ่เกินไป อย่างเงี้ยพอมันเล็กให้คุณ ทำการขยายนะครับ สีฟ้านะ ถ้ามันเล็กให้ขยายด้วยฟ้านะครับ เนี่ยเห็นว่าลูกบอลมันเล็กลง เราต้องขยายขึ้น เนี่ยขยายขึ้น ต้องตีเรื่อยๆนะครับ ต้องดูว่าขยายแบบขยายไม่ให้มันเล็กเกินอ่ะ เนี่ย เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย เห็นป่ะ เทียบไอ้นี่ก็ได้ครับ เทียบกับขนาดตัว ทีเนี้ยเจ้าอิมอ่ะ มันจะมีกระทำอยู่สองแบบ ถ้ามันบ้าพลัง นี่ ถ้ามันบ้าพลัง มันจะขยายพลังครับ ถ้ามันบ้าพลัง มันจะขยายพลังออก ฉะนั้นเราต้องตีเสา ตี ตีเสาแดงนะครับ เพื่อลดพลังมัน แต่ถ้ามันกลับร่างเดิม นี่ ถ้ามันกลับร่างเดิม พลังมันจะถูกกดลงเรื่อยๆครับ มันจะโดนบีบลง บีบลง เวลาบีบลงเราต้องตีเสาฟ้า นะ แต่ต้องไม่ได้แบบ ไม่ได้ตีตลอดนะครับ ต้องดูด้วย ต้องพยายามดูไอ้ลูกกลมๆอ่ะ นะ ง่ายๆ อันนี้คือ คือต้องเช็คแล้วก็ใจเย็นๆ นะ พยายามเช็คแล้วก็ใจเย็นๆว่า เอ้ย ตอนเนี้ยกำลังขึ้น กำลังขยาย หรือตอนนี้กำลังกดลง นะครับ ดูตัวอิมก็ได้ ถ้าอิมมันแปลงร่างเป็นแบบตัวดำๆอย่างเงี้ย แปลว่าพลังมันขยายแล้ว พลังขยายต้องตีเสาแดงกดลงปุ๊บ เห็นไหมผมไม่ได้ต้องตีตลอดนะครับ ผมแค่สะกิดทีนึงแล้วก็ดูว่า เออ ลูกมันลงแคบลงไหมเล็กลงหรือเปล่า อ่า อุปกรณ์ปิดผนึก ทดลองเสถียร ระวังตัวอย่างทดลองเสียหายต้องทำการเติมพลังนะครับ อันนี้คือต้องเติมพลัง อ่ะเดี๋ยวผมต้องรีบไป ปุ๊บ มันไม่ทัน ชึบ ชึบ เติมพลัง เติมพลัง เพราะมันเล็กอยู่ เห็นป่ะ มันเล็กเกินนะครับ มันเล็กเกิน เราต้องขยายขึ้น ขยายขึ้น แต่ตอนนี้ผมต้องสู้กับตรงกลาง สู้กับพลังของอิมนะครับ เพราะว่าอิมจมูกแดงกำลังกดพลังอยู่นะ ผมก็เลยต้องพยายามขยาย อึ๊บ อ่ะ ขยายพอ ขยายพอหรือยัง นี่ ขยายพอไหม แล้วก็ยืนดูสักนิดนึง อ้าว มันขยายเกินครับ ปั๊บ อ่ะ มาดู แล้วเนี่ย เห็นไหม พลังงานปิดผนึกเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วครับ จากการตอบสนองที่ผิดปกติของตัวทดลอง เรียบร้อยครับ แล้วก็การทดสอบสำเร็จแล้ว เห็นไหม จงเก็บผลของการทดลองนะครับ นั่นก็คือเราต้องคุยกับเสา นี่ เราจะคุยกับเสา อ่า สุดท้ายผมก็เดินมาคุยกับเสานะครับ ก็เก็บผลการทดลอง เรียบร้อยครับ พอเราเก็บผลการทดลองเสร็จแล้วแมวจะมาครับ แล้วก็วาร์ปกลับเมืองแม็กนุสนะ กลับสู่สถานที่ Abyss นะครับ อ่า แมกนุส Abyss เรียบร้อย แค่นี้เองครับ ความยากของมันคือต้องคุมลูกแก้วให้ได้เท่านั้นเองนะ อ่ะ ไปดูกันต่อครับกับด่านต่อไป ด่านต่อมาครับ เมื่อเราจัดการเจ้าอิมเรียบร้อยใช่ไหมครับ เก็บพลังตัวอย่างแล้ว คราวนี้ เราจะมายังถ้ำ ถ้ำหนึ่งครับ ปุ๊บ นี่ อยู่ๆก็โผล่มาแบบโคตรเท่ <laughs> นะ เรามาโผล่ที่นี่นะครับ เป็นสถานที่ที่มังกรหลับไหลครับ อันนี้เล่นง่ายนะ ไม่ยากครับ เล่นง่าย เล่นง่าย ให้เราครับวิ่งไปที่ทางเข้าจะเจอ เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะ เอ็น พี ซี Leon ครับ จะให้เราลุยเข้าไป ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกคำตอบก่อนนะครับ อ่ะ เมื่อเข้ามาครับจะเจอ เอ็น พี ซี Leon นะ ให้คุณคุยทั้งหมดนะครับ ให้คุณถามทั้งหมดอะถามคุยกับเขาอะทุกอย่างนะครับ และอันสุดท้ายมืดเกินไปเนี่ยให้เลือกด้วยนะ มันจะสว่างขึ้นมาทันที เพราะเขาได้เขาให้หิ่งห้อยเรา แต่ถ้าใครอยากท้าทายนะ ไม่เอาหิ่งห้อยก็ได้นะครับ แต่ผมว่าแนะนำเอาหิ่งห้อยเถอะจะได้มองเห็น นี่ แล้วพอเข้ามาถ้าคุณหมอบไม่ทันนะครับ พยายามหมอบตั้งแต่หน้าประตูเลยนะ อย่ามาหมอบตรงนี้นะครับ อย่ามากดหมอบตรงนี้ เพราะว่าไม่งั้นมังกรจะตื่นแล้วก็จะเป็นอย่างงี้วาบเรียบร้อยนะครับ ก็กดท้าทายใหม่อีกครั้งครับ พยายามหมอบตั้งแต่หน้าประตูแรกครับ อย่ามาหมอบตรงหลังประตูนะ เอ่อ หมอบตั้งแต่หน้าประตูแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปครับ นี่หมอบตั้งแต่นี้เลย อ่า แล้วก็ย่องไปเรื่อยๆครับ เวลาย่องไปเนี่ยให้สังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็นไหพวกนี้พยายามอย่าไปโดนนะ แล้วก็ แทรกช่อง นะ แทรกช่องไปนะครับ คุณจะไปซ้ายก็ได้หรือไปขวาแบบผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมาทางขวานะ จากนั้นผมก็ไปทางซ้ายครับ ค่อยๆเลาะไป นี่ ตรงซ้ายตรงนี้จะนิดนึงครับ นิดนึง นิดนึง ก็ค่อยๆพยายามเดินขึ้นมาหน่อยนึง อ่ะ ไอกระดูกนั่นก็ห้ามโดนนะครับ จากนั้นพอมาตรงนี้เสร็จปั๊บให้หมุนนะครับ ให้หมุนขวานี่ เห็นไหมทางขวาปุ๊บ จะมีกล่องอยู่ครับ กล่องใต้เท้ามังกรนะ อันนี้น่าจะเป็นมังกรกามอสนะครับ มังกรแดงกามอส นี่ เสร็จแล้วก็หมุนอีกนิดนึง อ่า เรียบร้อยครับ เปิดกล่อง เสร็จสิ้นครับ นี่แหละ เสร็จแล้ว ภารกิจมีเท่านี้ครับ นี่คือภารกิจครับ ที่จะต้อง มาเก็บของรางวัลนะ ปั๊บ แล้วก็วาร์ปกลับครับ จบเลย เห็นไหม ง่ายไหม หลังๆง่ายมากนะครับ ภารกิจหลังๆง่ายมาก หลังจากเรากลับมาที่ Abyss Magnus แล้วนะครับ เราก็ลุยกันต่อ เอาละครับ หลังจากเรากลับมาไป เราไปลุยกันต่อครับ แบบต่อเนื่องเลยรอบนี้ เพราะว่าใกล้แล้ว เราใกล้จะจบแล้ว จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วครับทุกคน รอบนี้เราลงมาในสถานที่ที่ โอ้โห ดูมีความสดชื่นอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีไห เยอะแยะมากมายไปหมดนะ แต่เขาบอกว่าถ้าไหมีจำนวนน้อยกว่า สี่สิบ ใบ นะครับ จะทำการรีเซ็ตนะ ก็คือแพ้นั่นเอง ตอนแรกผมงงว่าไอเนี้ยต้องทำยังไง ผมก็เลยแบบ อ้าว ทำลายเหรอ อ้าว ทำลายก็ง่ายดิ Guardian Easy เลย Guardian ไถซะ ป๊าบเข้าให้ เห็นปะ ไถเสร็จ เอ้า อ๋อ หรือว่าต้องไถหมด ตอนแรกผมไม่รู้นะครับ ผมก็ไถทั้งหมดเลย ฟืบ เป็นไง ก็บอกว่า เออ ไม่สามารถหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน Abyss จึงถูกสร้างใหม่นะครับ ก็กลายเป็นว่าไม่ผ่าน นะ ไม่ผ่าน สรุปแล้วอันเนี้ยครับ คือการหา ไอเทม นะ ผมเรียกว่าไอเทมแล้วกัน หรือว่า ความหวัง มันคือ hope นะครับ หาความหวังนะ จากไหทั้งหมดที่มีนะครับ มันจะมีไหอยู่ใบหนึ่งที่มีแสง เพื่อนๆต้องสุ่มหาให้เจอ แต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มแล้วนะครับ มัน มันไม่เจอเลยนะ แล้วมันเหลือ สี่สิบ ใบ มันก็จะรีใหม่ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสถานที่ที่มันอยู่อ่ะ คือที่เดิมตลอดหรือเปล่า แต่ว่ารอบเนี้ย เนี่ย ที่ผมเดินมาปักเนี่ย ผมเจอมันอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เดินมาคุย ฟึบ เสร็จแล้วผ่าน นี่คือผ่านเลย นะ นี่คือผ่านแล้วนะครับ คุยทีเดียว แล้วก็น้องแมวก็จะโผล่มา เห็นปะ อ่า ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก มันยากตรงสุ่มเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ฉะนั้นคุณลองไปรอบแรกคุณลองไปทางเวที่ผมไปก็ได้ครับ ออกไปทางขวาดูก่อน แล้วดูว่ามีไหม ถ้าไม่มีเนี่ยแปลว่ามันสุ่มอยู่ในนั้นแหละ อ่า เสร็จแล้ว จากนั้นประตูแห่ง เมือง เอ่อ หิมะนะครับ ประตูแห่งเมืองหิมะก็จะเปิดออก อ่า ประตูแห่งเมืองหิมะก็จะเปิดออกแล้วเราก็จะออกจาก Abyss เรียบร้อยนะครับ ในรอบนี้นะ เปิดมาจะครบแล้วนะครับ เปิดมาจะครบแล้ว ใกล้จะจบเรื่องแล้ว หลังจากเรากลับเข้ามาใน Abyss นะครับ เราก็ลงไปลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ รอบนี้เราลงมาเราจะเจอ โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่านี่แหละ ได้สู้แล้วกับบอสนะ มีการ fight กับบอสครับ สุดท้ายครับ quest นี้ฮะ เพื่อนๆ คือ quest ที่ผมเห็นใน teaser แล้วก็คิดว่า เอ้า ทำไมตรงนี้มันดูโง่จังวะ <laughs> แต่คือมันมันก็เล่นสนุกดีนะครับ คือตัวเนี้ย แบบว่ามันเป็น mini boss นะ มันเป็น ผมจะเรียก mini boss ก็ไม่เชิง มันเป็นแบบว่าผู้คุมวิญญาณแล้วกัน โดยผู้คุมวิญญาณเนี่ยโจมตีเห็นไหมครับ จะโจมตีพื้นแดงหมดเลย ให้เราพยายามหลบครับ พยายามหลบให้ได้ โดนไม่เป็นไรนะ โดนไม่เป็นไร แต่ว่าพยายามหลบดีกว่าครับ แล้วเอาไอ้อัญมณีไข่มุกอะครับ นะ มาใส่นะครับ พยายามมองครับ จะเห็นแสง เห็นไหม เห็นแสงไหม นี่ แสงตรงนั้นนะครับ จะมีไข่มุกอยู่ ให้เราเนี่ยเดินไปเก็บไข่มุกนะครับ เดินไปเก็บไข่มุก แล้วก็พยายามหลบ พยายามอย่าโดน damage เยอะ อ่ะ พยายามอย่าโดน damage เยอะ แล้วก็เดินเอาไข่มุกมาวาง ทั้งหมดจะมี ห้าแท่นนะครับ ก็พยายามไปเห็นว่าโดน damage โดนมันแรงอยู่นะครับ มันไม่ได้ไม่แรงนะ มันแรงอยู่ แล้วก็คุณก็ต้องโยกโยกหน่อย พยายามเดิน เดินแทรกระหว่าง ระหว่างวงกลมอะครับ อย่าไปโดนวงกลมเต็มๆนะ พยายามอยู่ขอบวงนะครับ มันจะแบบว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่ มันจะพอ พอแบบพอลุยได้ เนี่ย แล้วก็พยายามวางให้ตรงด้วยนะ เรื่องของเรื่อง เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะ อ่ะ หลังจากครบนะครับ ห้า ลูกแล้ว ฟึบ ก็จะกลายเป็นพลังแห่งแสงอันนี้ครับ เป็นวิญญาณแสง อ่า แล้วก็ไอ้เจ้าวิญญาณแห่งแสงเนี่ย ก็จะประมาณว่าข้าเนี่ยจะทำลายสมดุลของโลกนี้ แล้วข้าก็จะแผดเผาทุกชีวิต แต่ข้าจะเว้นท่านไว้นะ อ่า เหมือนไว้ชีวิตนะครับ เหมือนไว้ชีวิตประมาณนั้น แล้วน้องแมวก็จะมารับเรานะครับ ฟ้าบ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากลับแมกนุสแล้ว เราพยายามเคลียร์โลกของแมกนุสให้กลับมาเป็นปกติมากที่สุดแล้วนะครับ ฟึบลงมาครับ รอบนี้เราลุยกันอีกครั้ง เราจะโผล่กันมาใน เอ่อ หมู่บ้านของพวกออกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เอารูทุม รูทุม <laughs> ผมจะติด ผมจะติดความเป็นสีเขียวของพวกรูทุมมากเลยนะครับ ก็คือเราจะลงมาในหมู่บ้านของพวกรูทุมครับ ตรงนี้เล่นง่ายแล้วก็ สนุกดีแบบว่าเพลินๆดีนะครับ นักเวทรูทุมครับเขาจะขอให้เราช่วยว่าแบบเอ้ยเขามีปัญหานะช่วยเขาหน่อยเพราะไอ้เจ้าลูกบอลแดงๆเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยมันทำให้ชนเผ่าเขาคลุ้มคลั่งครับแต่พวกนักเวทเนี่ยเขามีพลังต้านทานเนี่ยอ่าเขาก็เลยปลอดภัย เขาก็เลยขอให้เราเนี่ยช่วยเขาหน่อยนะครับโดยการที่ เขาจะให้เราอะครับกลายเป็นรปภนะครับหรือ security guard ในการเฝ้าประตูช่วงที่เขากำลังทำพิธีอยู่ และถ้าเจอนักเวทรูทุมพวกเดียวกันกับเขา ก็ให้ปล่อยเข้ามานะครับอ่าประตูนี้นะครับเมื่อเราคุยเราจะสามารถใช้พลังของรูทุมได้และจะเกิดนี่อันนี้เป็นขวางนะครับไม่ให้เข้า นะ เมื่อมีพวกรูทุมเดินมาอย่างนี้นะครับเดินมาเยอะนะเดินมาเยอะเลยมากกว่าสองตัวนะครับมากกว่าสองตัวให้ซัดเลยนะครับแบบว่ารอเขาเดินมาชนประตูแล้วก็ซัดสู้เลย เพราะพวกนี้คือพวกที่โดนสิงนะครับโดนสิง แต่ถ้านักเวทมาแบบนี้นี่ถือคาถามาแบบนี้ และใส่ชุดแบบนี้จำจำชุดไว้นะมีมีมีนกมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีขนนกขนนกอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยคือเข้าได้ครับเปิดประตูให้เขาเข้า อ่าเปิดให้เขาเข้าไม่ต้องไม่ต้องใช้ไอ้ แบบว่าไอ้ตาสัญลักษณ์นะ อ่าเหมือนเปิดปิดประตูให้นะครับเหมือนเปิดปิดประตูให้ประมาณนั้นนี่ถ้ามาเยอะอย่างเงี้ยปิดเลย ปิดเลยแล้วผมแนะนำครับ เล่นข้างในเพราะว่าเราตีข้างนอกไม่ได้เราเปิดก่อนไม่ได้นี่เราเปิดก่อนไม่ได้ยังไงเราก็ต้องแบบรอเข้ามาตีข้างใน ชึบ เห็นไหมพอตีข้างนอกมันจะไม่ค่อยแบบ มันจะไม่ค่อยดีครับ ผมผมเชียร์ว่าควรตีข้างในจะดีกว่า นะไปยืนตีข้างในจะจะจะดีกว่านี่แล้วก็ รออีกครับ แม้ว่านักเวทที่มาจะจะแบบว่าแต่งตัวเหมือนกันนะที่เขามากับกองใหญ่ๆอ่ะมันจะดูเหมือนแต่งตัวเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่ควรจะเปิดให้เขาเข้าเลยนะครับเพราะว่า มันอันตรายมากๆผมพูดเลยว่ามันอันตรายมากๆมันมีโอกาสที่จะหลุดรอดเข้าไป นะมันกลัวเดี๋ยวจะแพ้เอานะครับไม่ควรนะไม่ควรเสี่ยง เนี่ยมันก็จะเป็นแพทเทิร์นอย่างเงี้ยซึ่งของผมอาจจะมาแบบโชคดีก็ได้มาทีตัวเดียว เออมาทีสองตัวอย่างเงี้ยก็ง่ายนะครับ แต่ดูอันนี้มาเห็นปะ ฟึบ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  กลายร่างกันหมดเลย ดูสิ เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จัดการเขาซะเหลืออยู่ก็ซัดให้หมด คือบางคนอ่ะเขาในในในแชทอะครับเขาบอกว่าบางทีอ่ะ เอ่อพวกรูทูมอ่ะก็มีเดินมาตัวเดียวก็ก็มีนะอ่าตัวเดียวโผล่มาก็มีแต่ของผมมาเจอสองตลอดนะครับเจอสองตลอดก็เลยปล่อยเข้าปล่อยเข้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มา ช่วยกันทำพิธี หลังจากเราช่วยเขาแล้วนะครับ นักเวทก็จะปิดผนึกสำเร็จนะครับ ก็จบ อ่า นี่คือจบแล้วนะครับ เราก็เดินไปคุยกับหัวหน้า หัวหน้านักเวทรูทุมนะครับ คนแรกเลยที่ยืนอยู่แถวหน้า นะ ปึ๊บ เมื่อเราคุยเสร็จนะครับ เขาก็จะแบบว่าเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเสร็จสิ้น น้องแมวมา ป๊าบ เราก็กลับบ้านได้ครับผม สุดท้ายครับผม ด่านสุดท้ายแล้วนะ เราจะลงมาในยังสถานที่แห่งนี้ครับ และพบเจอกับโกเยนครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จักโกเยนนะครับ โกเยนคือหนึ่งในกองกำลังทหารรับจ้างที่เก่งโคตรๆในโลกของ Black Desert ครับ เก่งมาก เก่งแบบ เก่งจัดอะ ใช้คำว่าเก่งสัสๆเลยดีกว่านะครับ เป็นหนึ่งในตัวต้นแบบของ Warrior นะ ต้องพูดอย่างนี้ครับ เป็นหนึ่งในตัวต้นแบบของ Warrior และ story ของโกเยนเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ใครที่สนใจก็ไปตามหาเนื้อเรื่องของโกเยนเอาละกันนะครับ เอาล่ะ ในรอบนี้คือไม่ต้อง ใช้ เทคนิคอะไรแล้วครับ ที่เหลือจากนี้คือการซัดล้วนๆเลย ก่อนเราจะไปเริ่มซัดกันนะครับ จะมีให้เลือกอยู่สองฝั่ง ฝั่งแรกคือเล่นง่าย easy โหมด easy ฝั่งขวาคือโหมด hard ครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากท้าทายให้เล่นโหมด hard เพราะว่าโหมด hard เขาจะมีสอง phase แต่ถ้าเล่นโหมด easy คือตีเขาจบเลยนะครับ ฆ่าเขาได้คือจบเลย ไม่มี phase ที่สอง phase แรกจะเล่นง่ายมากนะครับ ลองดู phase แรกกันนะ แบบว่า ผมเลือกขวานะครับ เพราะว่าช่องแชทบอกว่าขวาสนุก step ของโกเยนนะครับ นี่จุดแดงนะครับ พยายามออกนะ อย่าโดนนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าโดน นะ โดนแล้วแรงมากครับ ถ้าตัวแบบไม่ได้ถึกๆเนี่ย อันตรายมากครับ โกเยน phase แรกจะบางมากนะ แต่ว่าเวลาเขายกดาบอะถ้ายกดาบเขาอะจะทำติด stun เสมอ เนี่ยฟึบเห็นปะยกดาบปุ๊บติด stun เลยครับ แล้วก็วงแดงตรงนี้นะ อันตรายนะครับ ต้องพยายามหลบนะ เสร็จแล้วนี่เข้า phase สองแล้วเมื่อเลือดเขาเต็มนะครับ จากนี้เขาจะเริ่มแบบว่า dash แล้วก็ตี dash แล้วก็ตีนะครับ เขาจะเริ่มโหด ชึบชึบเห็นไหมผมก็พยายามสู้นะครับ พยายามสู้ เราก็เห็นแล้วเลือดเขาจะหมด มาไม่เท่าไหร่เว้ย จำท่าได้แล้วท่าทางมันออกง่าย ที่เหลือยืนฟันวัดเอาผมสบาย เสร็จแล้วเขาก็ stun ครับ พอ stun เสร็จวึบเขาวงใหญ่แล้วตายเลยครับ เห็นไหม เขาจะตายแล้วนะ อีกนิดนึงเขาจะตายแล้วครับ แต่ว่าผมโดน stun พอโดน stun เสร็จเขาทำท่าวงใหญ่ครับ ทำท่าวงใหญ่ปุ๊บผมตายเลยจบเลย งงมาก ตอนแรกแบบงงมากแบบ เฮ้ย เชี่ยแรงจังวะ อ่ะ รอบสองแก้มือครับ รอบสองแก้มือกับโกเยน รอบนี้ ผมกะว่ารอบนี้ไม่พลาด นี่ ตึ้ม เอ้า ตายเลย ผมงงเลย ผมก็บอกว่า เอ้า ทำไมตายเลยวะ แล้วต้องรออีกหนึ่งนาทีนะครับ ต้องรอถึงหนึ่งนาทีเลยนะ ถึงจะกดเกิดได้ใหม่ คนในแชทก็บอกว่ามันต้องหลบแดงด้วย ผมก็บอกว่า ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย ผมหลบแล้วนะ ตอนแรกอ่ะ คือครั้งแรกแรกอ่ะ ถ้าเพื่อนเพื่อนดูตั้งแต่ช่วงต้นนะ เพื่อนเพื่อนจะเห็นว่า ผมอ่ะยืนวัดในวงได้นะครับ ไอ้ไอ้ช่วงแบบว่า skill แรกๆอ่ะ มันวัดในวงได้ เพราะว่าเราป้องกัน ผมกดกันไง กดถอยหลัง มันก็จะป้องกันพอดีนะครับ มันก็จะเลยไม่ได้โดนเต็มที่ หรือแบบว่ามันก็พอพอบล็อกได้บ้าง แต่รอบเมื่อกี้คือผมเข้าไปซัดนัวเลยนะครับ แล้วดันโดนเต็มที่เลยพลัง เอาล่ะ รอบนี้รอบที่สามครับ ปึ๊บ เห็นไหมพอผมกดกัน อันนี้คือพอกันได้นะครับ แต่ก็โดน damage อยู่ดีนะ ด้วยความที่เป็น guardian ด้วยแหละ มันก็เลยพอถึกหน่อยนะครับ แล้วก็เลือดเด้งขึ้นมา ปึ๊บ ผมก็พยายามสู้ครับ ชุบ หลบหน่อย แล้วก็สู้สวนหน่อยแบบไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแบบ ไม่ได้เล่นเข้าแลกตลอดครับ แต่ว่าโดน stun เนี่ยมันโดนแน่นอนอยู่ละนะ โอกาสโดน stun เนี่ยมันโดนหนักนะครับ แล้วก็เวลาเขาสะบัดเนี่ย บางทีอ่ะเราเห็นวงแดงอ่ะ มันไม่สะบัดหาเรานะ แต่เขาหันมาหาเราได้นะครับ เขาหันมาหาเราได้ ฉะนั้นอันนี้ต้องระวังด้วย ฮึบ นี่เขาเข้าสู่ร่างสองแล้วนะครับ เมื่อเขาเข้าสู่ร่างสองครับ ตอนแรกผมก็พยายามหนีนะ จากนั้นผมก็แบบเอามาดิวะ มาดิกูสู้เลยแล้วกัน แล้วก็ที่ผมเล่นรักษาระยะเนี่ย เพราะว่าผมกลัวว่าเขาจะสตันแล้วก็ใช้ท่าใหญ่เลย มันจะทำให้ผมตายนะครับ ผมก็เลยพยายามแบบรักษาระยะไว้ ไม่แบบไม่เข้าไป ไม่เข้าตลอดนะครับ ไม่เล่นเข้าตลอดนะ พยายามเล่นไกลนะครับ พยายามเล่นไกลๆไว้ แต่เขาก็จะพยายามเข้ามาเห็นปะ ฟึบฟึบ โอ้โห จากเนี้ยพอเราหนีเรื่อยๆครับ กลายเป็นว่า กลายเป็นว่ามันไม่คุ้มครับ พอเราหนีเรื่อยๆเนี่ย มันไม่คุ้ม ผมก็เลยเอาวะ เอาว่าช่วงเขาพลังเนี่ย นี่เห็นปะ อ่า ถ้าท่าเนี้ยหลบได้ มันยังพอมีให้หลบ อุ้ย แล้วโดนสะบัด ตอนแรกผมว่าซวยแล้วกู นี่นี่ ชึบ เรียบร้อย เห็นปะ มันหนียากมากครับ ผมบอกเลยว่าจังหวะพอเขาใช้ท่าใหญ่อีกครั้ง ไอ้ท่าใหญ่สุดเนี่ย มันแบบโหหนียากมาก เมื่อกี้รอบที่สามนะ หงุดหงิดมากแบบว่าอีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียว หงุดหงิด หงุดหงิด อ่ะนี่คือรอบที่สี่นะครับ ลุยเต็มที่โดนเหมือนเดิม ปึ๊บมองเห็นป่ะ วงแดงมันไปทางอื่นนะแต่อยู่ๆเขาหันมาหาผมเห็นไหมฮะ ฉะนั้นนะครับกันตลอดเวลานะเพราะว่าบางทีในพื้นมันไม่วงแดงจริงครับแต่ damage มันโดนเราเพราะเขาหันมา นี่แล้วก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาอะเข้าท่าสองแล้วหรือยัง นะเขาเข้าขั้นสองแล้วหรือยังผมก็เลยแบบ พยายามหลบไว้ก่อน เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวโอ้โหสตันโคตรบ่อย แล้วก็โดนท่าแดงตลอด นี่เข้าท่าสองแล้ว ปึ๊บ รักษาระยะเหมือนเดิม พยายามรักษาระยะเหมือนเดิมครับเราก็เข้าไปสู้ ติดนัว นี่สวนละสวนซะ แบบมีอะไรใส่ให้หมด ใส่ให้หมดครับแบบจังหวะเขาไฟเราเนี่ยใส่ให้หมดครับ ผมก็ซัดทุกอย่างเลยนะพอเขาใช้ท่าอะไรเงี้ยผมก็แบบจังหวะท่าอย่างเงี้ยผมก็ซัดหมดครับ ถ้าเขาไม่ได้สตันเราก็ชนะ นี่ครับเรียบร้อยครับอันนี้คือแบบว่ารีบจัด <laughs> คือรีบซัดจนแบบว่าคือจังหวะเขาแลกอะครับเขาแลกอะเราทำให้เลือดเขาเหลือน้อยที่สุดพยายามอย่าให้เขาได้ใช้ท่า เออพยายามอย่าให้เขาจะได้ใช้ท่าสตันเราเพราะพอเขาได้ใช้ท่าสตันเราอะครับเราปล่อยให้เขาได้ใช้ท่าเนี่ยไอ้ท่าที่เขายกวงรอบอะมันหนียากครับ จากนั้นเราก็จะมาคุยเรื่องราวกับเขานะ เราจะได้เห็น story เล็กน้อยนะครับของทางโกเยนเขานะว่าเออเหตุผลของเขาคืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับที่เขาถึงทำกองกำลังทหารขึ้นมาผมชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ของ พี เอ มากเลยนะ พี เอ ควรจะทำ เรื่องการเล่าเรื่องแบบนี้กับทุกตัวละครนะครับมันจะได้ขยาย story ของตัวละครนั้นๆแล้วก็ทำให้ตัวละครมีมิติมากขึ้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เชียร์นะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าทีมงานจะได้ได้ดูได้รับชมหรือเปล่านะครับแต่ว่าชอบอันนี้มากๆเลยหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบมากๆนะครับก็รวมกันนะรวมพลังกันแล้วก็ส่งเรื่องเข้าไปที่หนึ่งหนึ่งนะแบบว่า เฮ้ยชอบอันนี้มากเลยเป็น feedback นะครับเป็น feedback ให้กับให้กับทีมงานนะว่าแบบเฮ้ยชอบอันนี้มากเลยหรือถ้าเกิด หลายๆท่านนะครับมองเห็นว่าคอมเมนต์มานะครับว่าแบบเฮ้ยชอบมากชอบไอการเล่าเรื่องแบบนี้มากการวาดภาพแบบนี้นะผมก็จะเอาเรื่องตรงนี้ครับส่งให้กับ ซี เอ็ม อ่าไม่ต้องหนึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ก็จะไม่ต้องหนึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าส่งไปหนึ่งหนึ่งก็จะดีมันจะได้มี feedback เนาะ ผมก็จะช่วยเอาเรื่องอันนี้ครับเขียนส่งให้กับ ซี เอ็ม ไปนะครับให้ ซี เอ็ม เขารับทราบว่าแบบเนี่ยคนชอบภาพแบบนี้มากๆเลยอ่ะ นะฮะโอเค หลังจากจบตรงนี้นะครับ นี่คือแทบจะจบ Abyss แล้วนะ เราไม่ต้องลง ไม่ต้องลงไปแก้ไขอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่กำลังทำให้ Abyss ปั่นป่วนที่แท้จริงเนี่ยคือโกเยนนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ ประตูของบาเลนอสก็จะถูกเปิดออกนะครับ ให้เราสามารถที่จะกลับไปยังเวเรีย นะ และก็ทำภารกิจสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะรับ กล่องอุปกรณ์บอสนะครับ เลือก V ชิ้นหนึ่งนะ โดยภารกิจจะคือให้เราออกมาแล้วกลับเข้าไปใหม่นะครับ ก็คือก็คือจะเป็นการเข้าไปในแมกนุสอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องไปทำภารกิจอะไรแล้ว แค่กลับเข้าไปคุย เมื่อเรากลับเข้าไปคุยกับแม็กซ์ในแม็กซ์นุสนะครับ ก็จะทราบว่าเอ้ยมันมีกล่องไอเทมอยู่นะ เราก็จะมาเก็บกล่องไอเทมนะครับ เพื่อรับของรางวัลนะ แล้วก็จะได้ชุดอุปกรณ์ เอ่อบอสนะครับ ระดับ V เป็นเลือกรับนะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งนะ ใครจะรีบใช้ก็ใช้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รีบใช้ก็เก็บไว้ก่อนดูว่าเฮ้ยอันไหนเราจะเอาอะไรเราจะหยิบอะไรนะครับ เราจะใช้ V อันไหนก็ค่อยเลือกเอา แล้วก็เราจะลงแมกนุสอีกรอบนึงนะครับ ไปในเอ่อแมกนุสธรรมดานะ ไม่ได้ลงทำภารกิจอีกแล้ว เพื่อที่จะไปเรียน skill พิเศษนะครับ ซึ่งพอเราเรียนแล้วทุกตัวละครใน ไอ ดี เราก็จะใช้ skill พิเศษตัวนี้ได้นะครับ เขาเรียกว่า skill ลาบัมอันใหม่ล่าสุด อืม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แมกนุสเมื่อเราจบจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อ เอ่อโลกของ Black Desert โดยการวาร์ปได้ นะ วาร์ปไปเมืองนั้นเมืองนี้โดยใช้เงินนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมคลังของเมืองต่างๆได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยในการเชื่อมคลังต่างๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าแมกนุสมันจะเหลือประตูอีกบานหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ถูกเปิดออก ผมเชื่อว่าประตูบานนั้นคือท่าเรือลัดนะครับ หรือเมืองแห่งรุ่งอรุณนะ ซึ่งเมืองแห่งรุ่งอรุณเนี่ยยังไม่ เอ่อเปิดเผยนะครับว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่จะเปิดให้เล่นตอนไหนนะครับ น่าจะยังต้องอีกสักพักหนึ่งนะ เมื่อเขาเปิดประตูแห่งรุ่งอรุณนะครับ ท่าเรือลัดก็จำเป็นจะต้องใช้ Abyss เนี่ยในการเดินผ่านนะครับ ในการเดินเดินทางข้ามทะเลไป เพราะว่าจะให้ทุกคนมานั่งเรือเนี่ยมันก็เสียเวลานะครับ อ่า มันเสียเวลาแล้วบางคนเนี่ยผู้เล่นบางคนไม่ได้ทำเรือด้วยเนาะ ฉะนั้นการใช้ Abyss นะครับในการวาร์ปไปที่นู่นเนี่ยดูท่าจะ make sense มากกว่าแล้วก็ดีกว่า ฉะนั้น Abyss Magnus เหมาะกับการที่ผู้เล่นทุกคนควรที่จะทำนะครับ ไม่ไม่ควรปล่อยนะ อันนี้ไม่ควรปล่อยทิ้งขว้างนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำคุณก็วาร์ปไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ จบเรียบร้อยนะครับกับ Abyss Magnus ใน วันนี้ โอ้โห บอกเลยว่าเราเดินทางกันมาอย่างยาวนานมากหลาย อี พี มากนะครับ ช่วงหลังๆก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมอาจจะต้องอัดจากตัว เอ่อ live stream ของตัวเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ตัว ตัว เอ่อ footage นะครับ ที่อัดวิดีโอไว้มันมีปัญหาจริงๆครับ เออ แล้วมันไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำผ่านทางนี้ แล้วก็ อันนี้อยากจะทำออกมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้กับผู้เล่นใหม่ๆนะ เออ ให้เป็นผู้เล่นใหม่ๆว่าแบบ เฮ้ย ไอเนี่ยมันผ่านอย่างนี้ ไอนี่มันผ่านอย่างนั้นนะครับ วิธีทำ วิธีอะไรอย่างเงี้ย จะได้ง่ายครับ เพราะว่าบางทีไปอ่านแล้วงง นะ ผม ผม ผมเป็นคนหนึ่งที่บางทีไปอ่าน เฉลยแล้วก็แบบ เอ๊ะ มันทำอันนี้หรือเปล่า พอมันไม่เห็นภาพไง นึกออกมา แต่ด้วยความที่เราพอเข้าใจอยู่ ผมเซียนเกมนะครับ เป็นเซียนเกมเราก็เลยง่ายหน่อย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะ บางอันมันหาด้วยตัวเองมันงงจริงครับ มันหาด้วยตัวเองงงจริง ต้องมีเฉลยมาช่วย ก็เข้าใจได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปใน อี พี ของ Abyss Magnus นะครับ จะช่วยเหลือผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะ ใครที่ยังไม่ได้เล่น ใครยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เรียนเชิญไปทำนะครับ แนะนำให้ไปทำด้วยซ้ำนะ เพราะว่าในอนาคต ถ้าท่าเรือรัฐมันมานะครับ ท่าเรือรัฐมา ผมเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในประตูที่ต้องเปิดไปยังท่าเรือรัฐแน่นอนแล้ว Abyss Magnus จะมีส่วนสำคัญกับเพื่อนๆ อย่างน้อยที่สุดก็คือการโยกของไปเมืองอื่นนะครับ โยกของไปให้ เอ่อ จากเมืองนึงไปให้อีกเมืองนึงเนี่ยมันง่ายมากๆเลยด้วยของบางชนิดนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า